การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุมโดยเป็นการพิจารณาพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติม พุทธศักราช 2564 โดยนายอาคมเติมพิทยาไพจิตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงว่าเนื่องจากพระราชกำหนดกู้เงิน1ล้านล้านบาทที่ผ่านมาสามารถช่วยบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ในระดับหนึ่งแต่เนื่องจากการแพร่ระบาดยังไม่ยุติและวงเงินไม่เพียงพอรัฐบาลจึงจำเป็นต้องตราพระราชกำหนดฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโควิด -19 ที่ยังไม่ยุติโดยให้กระทรวงการคลังอนุมัติโดยคณะรัฐมนตรีในการกู้เงินบาทหรือเงินตราต่างประเทศหรือออกตราสารหนี้ในนามรัฐบาลมีมูลค่ารวมกันไม่เกิน 5 แสนล้านบาทไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 2565 เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคโควิด -19 ด้านการแพทย์และสาธารณสุขจัดหาวัคซีนโควิด -19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงยังมีแผนงานเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชนทุกสาขาอาชีพอย่างทั่วถึงเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพและแผนงานเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจเน้นการรักษาระดับการจ้างงานและการกระตุ้นการบริโภคระยะสั้นโดยเร็วเพื่อให้เกิดการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยคณะรัฐมนตรีสามารถปรับกรอบการใช้เงินให้สอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดรวมถึงให้มีคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ตามพระราชกำหนดคำนึงถึงขีดความสามารถของรัฐในการชำระหนี้คืนและความโปร่งใส อีกทั้งยังกำหนดให้กระทรวงการคลังทำกรอบการใช้จ่ายงบประมาณเสนอต่อรัฐสภาพร้อมยืนยันว่าการกู้เงินเพื่อเยียวยาเศรษฐกิจและสังคมถือเป็นสิ่งจำเป็นที่รัฐบาลต้องดำเนินการเพื่อให้ประเทศผ่านพ้นวิกฤตให้ได้ โดยการก่อหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นกระทรวงการคลังจะดำเนินการอย่างระมัดระวังใช้จ่ายอย่างรอบคอบภายใต้วินัยการเงินการคลังเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศ
การกู้เงินเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลมีเจตนารมณ์ที่จะดำเนินการให้ประเทศผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ทั้งนี้การก่อหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นกระทรวงการคลังจะกระทำด้วยความรอบคอบและอยู่ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลังในบริบทปัจจุบันรัฐบาลพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเป็นจะต้องมีแหล่งเงินเพื่อเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยประชาชนตลอดจนการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
ขณะที่การอภิปรายของสสฝ่ายค้านมองว่ายังไม่เห็นความจำเป็นอย่างเร่งด่วนในการกู้เงินของรัฐบาลครั้งนี้เนื่องจากการกู้เงิน1ล้านล้านบาทในครั้งที่ผ่านมารัฐบาลไม่สามารถบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อีกทั้งยังปล่อยให้เกิดการแพร่ระบาดระลอกใหม่ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและภาคธุรกิจจึงเกรงว่าการใช้จ่ายเงินกู้นี้จะไม่เกิดประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ส่วนสสของรัฐบาลได้อภิปรายสนับสนุนหลักการของพระราชกำหนดนี้ เพราะการกู้เงินถือเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องนำเงินมาแก้ไขปัญหาและบรรเทาผลกระทบของประชาชน ซึ่งเชื่อว่าการกู้เงินในครั้งนี้จะทำให้แก้ไขปัญหาโควิด -19 ให้เกิดความต่อเนื่อง โดยถือเป็นกรณีเร่งด่วนเพื่อประโยชน์ต่อการรักษาความปลอดภัยสาธารณะ และการป้องกันโรคระบาด
สำหรับกรอบเวลาการพิจารณาวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านกำหนดพิจารณาในวันนี้1วัน แต่หากพิจารณาไม่แล้วเสร็จสามารถลงมติในวันถัดไปได้ โดยจัดสรรเวลาอภิปรายไว้ฝ่ายละ9ชั่วโมง วาสนาตระเกต ทีมข่าวการเมือง รายงานจากรัฐสภา